สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอกางเกงยีนรีวายห้าศูนย์หนึ่งมือสองนะครับกางเกงยีนรีวายห้าศูนย์หนึ่งมือสองตัวนี้รหัสเก้าสิบเก้านะครับ รหัสเก้าสิบเก้านะครับ นี่สีสวยๆนะครับ สีสวยๆ ขนาดตามป้ายนะครับ ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบ นะครับกางเกงตัวนี้รุ่นห้าศูนย์หนึ่งนะครับ นี่ ขนาดวัดจริงนะครับ เอวสามสิบสามยาวทั้งตัว สี่สิบจุดห้า ปลายขา แปด นิ้วนะครับ งานประเทศปากีสถานนะครับกางเกงตัวนี้ราคา หนึ่งพัน กับอีก ห้าสิบ บาทนะครับ สวยๆนะครับ นี่ดูสีนะครับ สีด้านหน้าด้านหลังนะครับ เราจะมาเริ่มดูรายละเอียดกันนะครับ รายละเอียดภายนอกแล้วดูรายละเอียดภายในต่อนะครับ นี่นะครับ เริ่มที่ป้ายประเก็นนะครับ ตัวนี้เป็นป้ายหนังรุ่นห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นห้าศูนย์หนึ่งนะครับ ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบ ตามที่บอกต้นคลิปเลยนะครับ ป้าย Red Tab Skin Levi ตัวนี้ป้าย Red Tab Big E นะครับ Big E
อ่า บี อี ตัวนี้หายาก
อ่า Big E จะหายากหน่อยนะครับ แต่ราคาโดนใจนะครับ ตัวนี้ ปลายขานะครับ นี่นะครับ ปลายขา
ขาโซ่
ตัวนี้จะเป็นปลายขาเดิมนะครับ เป็นการเย็บแบบลูกโซ่นะครับ นี่นะครับ การเย็บแบบลูกโซ่ นี่สวยๆนะครับ ริมโพงนะครับ ตะเข็บริมโพง นี่ให้ดูรอบๆนะครับ สวยๆ นี่ครับ ปลายขาเดิมๆ แล้วมาต่อกันที่รายละเอียดภายในนะครับ เริ่มกันที่นี่นะครับ มีป้ายรีวายพรีเมียมนะครับรีวายพรีเมียม ป้ายแคร์อยู่ครบครับตัวนี้ ป้ายแคร์อยู่ครบ ใบแรกจะบอกถึงสถานที่มาของกางเกงตัวนี้นั่นเอง Made in ปากีสถานนะครับ บรรทัดแรก ชัดเจนครับ ใบที่สอง บอกวิธีการเก็บรักษา ซักยังไงรีดยังไงใช้น้ำอุณหภูมิเท่าไหร่ในการซักนะครับ อ่า ใบที่สามนี่ก็จะอ่ายังเป็นรายละเอียดในการเก็บรักษาอยู่นะครับ อ่า ใบที่สี่ครับ จะเป็นใบ พี โอ การสั่งจ้างสั่งผลิต วันเดือนปีในการผลิตเลขกระดุมแล้วก็ขนาด ของกางเกงตัวนี้นะครับ นี่สวยๆนะครับ มาที่กระเป๋าในด้านซ้าย กระเป๋าด้านในข้างซ้ายนะครับ จะสกรีนนะครับ เพื่อรับประกันว่ารีวายมีความเป็นมามากกว่าหนึ่งร้อยปี ชัดนะครับ
พรีเมียม
สวยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะ สกรีนด้วยนะครับรีวายพรีเมียมนะครับ ป้าย Red Bat กับแถบ Silver Lining อยู่ครบนะครับ นี่ สวยๆครับ แถบ Silver Lining นะครับ อ่าตามขอบแถบ Silver Lining จะอยู่ตามขอบนี้นะครับ ตามขอบป้าย ก็มาที่กระดุมนะครับ กระดุมตัวนี้สี่เม็ดนะครับไม่นับเม็ดบน กระดุมสี่เม็ดนะครับ เม็ดบนสุดก็อยู่ตรงนี้ อ่า นี่นะครับ สีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนครับถ้าสนใจรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะครับติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะครับขอบคุณครับ